สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้เอาผ้านุ่มๆ สีสวยๆมาให้ชมกันนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนค่ะ งานทอมือของบ้านเรานะคะ เป็นงานสองลายในผืนเดียวกันค่ะ เป็นลายดาวกระจายกับดอกไม้เล็กๆนะคะ แล้วยกดอกด้วยสีเหลืองทองค่ะ บนพื้นสีแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็ต่อเชิงงานสไลด์เฉดสีค่ะ เป็นลายแปดขอค่ะ แบบฉบับของสุโขทัยนะคะ แต่ว่าองค์ประกอบมีการประยุกต์ค่ะ อยากบอกว่าผืนนี้ก็สวยโดดเด่นเชียวนะคะ นกบอกเลยว่าสีเหลืองงามๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็แต่ละผืนนะคะ เราปูผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมนุ่งสวมใส่ได้เลยค่ะ หรือจะแกะแล้วเอาไป ตัดเป็นซิ่นสำเร็จหรือว่าจะไปตัดเป็นแสกหรือกางเกงก็ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่สองนะคะ มาโดยโทนที่แบบว่าโดดเด่นนิดนึงค่ะ ก็คือพื้นออกเป็นโทนแดงนะคะ จะแดงเข้มๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีเทาค่ะ ผืนนี้ก็สวยเหมือนกันลาย อันนี้เป็นลายดาวกระจายนะคะ ลายดาวกระจายเล็กๆ และต่อเชิงด้วยลายน้ำอ่างค่ะ แบบสไลด์เฉดสีนะคะ ทั้งตัวซิ่นและก็เชิงซิ่นเป็นยกดอกด้วยสีเดียวกันค่ะ อยากบอกว่าสีแดงก็จะสวยโดดเด่นเหมือนนางพญาเชียวค่ะ เพราะฉะนั้นใครชอบผืนไหนก็ทักทายได้นะคะ ผ้าบ้านเรานกอยากบอกว่าทอมือจริงๆค่ะ เขาจะใส่ได้นานนะคะ ผ้าไม่ไม่ย้วยค่ะ แล้วก็ไม่เละค่ะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มเลยค่ะ ด้วยความเป็นผ้าหมักโคลนเขาจะมีความทิ้งตัวค่ะ ใส่สบายระบายความร้อนได้ดีเชียวค่ะส่วนพื้นที่สามที่มาให้ชมวันนี้ก็คือพื้นสีเขียวนะคะ เขียวมรกตค่ะ ยกดอกด้วยสีเหลืองทองนะคะ อันนี้สองลายในผืนเดียวกันเหมือนกันค่ะ ดาวกระจายเล็กๆกับดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูใกล้ๆน้องก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ สวยค่ะ นกบอกเลยใครที่โฉลกเป็นสีเขียว หรือสีเขียวเหนียวซับ สามารถจับจองผืนนี้ไปได้ ส่วนเชิงเป็นลายน้ำอ่างนะคะบนพื้นสไลด์เฉดสีคุมโทนทั้งผืนค่ะ นกบอกเลยค่ะ เวลามองไกลๆน้องเหมือนจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ แต่จริงๆพื้นสีเขียวค่ะ อยากบอกว่าซิ่นหมักโคลนมีหลากหลายแบบนะคะ แต่ที่มาให้ชมก็เป็นแบบหนึ่ง ถ้าใครถูกใจก็ทักได้ค่ะ อันนี้เป็นงานทอมือแท้ๆค่ะ ส่วนพื้นต่อไปที่มาให้ชมผืนนี้เป็นงานสองลายในผืนเดียวกันค่ะ สังเกตดูนะคะ จะเห็นความแตกต่างของลายชัดเจน เพราะว่าเขาจะเป็นริ้วๆลายดอกไม้ แล้วก็มีลูกแก้วเล็กๆ ระหว่างลูกแก้วก็จะมีลายหยักค่ะ ที่เราเรียกว่าเหมือนฟันปลาค่ะ พื้นก็จะเป็นสีน้ำตาลไหม้เข้มๆนะคะ ยกดอกด้วยสีครีมค่ะ ผืนนี้ก็ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะนกบอกเลยค่ะ แล้วก็ต่อเชิงสไลด์เฉดสีนะคะ โดยเป็นลายน้ำอ่างเช่นเดียวกันค่ะ เหมือนกับทุกผืนที่ผ่านมาแต่แตกต่างกันที่ริ้วแถบของตัวเชิงหมักโคลนนะคะ แล้วก็ การเล่นสีค่ะ เพราะฉะนั้นผืนนี้ใครที่ชอบเรียบเรียบสุภาพ ผืนนี้ก็ โอเคเลยนะคะ ใครสนใจทักทายนกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ